สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเขาเรียกว่าสอนวิธีการ new project นะครับของตัว .NET นะครับเวอร์ชันหก หรือบางคนยังติดกับคำว่า .NET Core อยู่นะครับ ก็จะเรียก .NET เวอร์ชันหก หรือเป็น .NET Core ก็ได้นะครับ ก็ ในการ new project ตรงนี้มันค่อนข้างจะมีสเต็ปเยอะพอสมควรนะครับ ตั้งแต่การติดตั้ง วี เอส Code แล้วก็การติดตั้งพวก .NET Core เอส ดี เค ผมจะพูดทุกสเต็ปเลย แต่ว่าผมอาจจะพูดเป็นลักษณะที่ว่าผมลงไว้อยู่แล้วแล้วกันนะครับ เบื้องต้นเนี่ย Source code นะครับทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการนำขึ้น Git GitHub ดังนั้นนะสามารถเช็คเจ้าตัว Source code นะครับจากใน description ของคลิปนี้ได้ เบื้องต้นนะครับ ผมจะทำการทิ้งเจ้าตัวโน้ตผมไว้ด้วยนะครับ ผมก็จะมีโน้ตในส่วนที่บอกว่าต้องทำอะไรบ้าง เพื่อจะทำการ new project นะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ ก็เริ่มจากการติดตั้งเจ้าตัว .NET Core ก่อนนะครับ ผมจะก๊อปตัวนี้นะครับ ไปใส่ที่เบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ enter ก็สำหรับกรณีเครื่อง Windows ก็ลงผ่านตัวนี้นะครับโอเคไหมกรณีเครื่อง Mac นะครับ ก็ลงผ่านตัวนี้ ถ้าเป็นกรณี เอ็ม วัน ก็ใช้ตัวนี้ เมื่อทำการลงเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อทำการลงเสร็จแล้วนะครับ ให้ให้ make sure ว่าถ้าเกิดคุณมี วี เอส Code อยู่นะครับ มี วี เอส Code อยู่ ให้ทำการปิด วี เอส Code ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยเปิดเครื่องใหม่ นะครับ ก็ผมจะทำการปิดชุบนะครับแล้วก็เปิดมาเครื่องใหม่ก่อน วี เอส Code นะครับหลังนั้นทำการไปที่เมนูเรียกว่า Terminal นะครับ ก็คือ New Terminal นะครับพอเปิดขึ้นมาปุ๊บมาที่ Terminal ครับ ทำการลองพิมพ์คำว่า .net แล้วก็ขีดขีด version ดู ดูซิว่ามันมองเห็นเจ้าตัว .net ไหม แล้วตอนนี้ผมลงเป็นเวอร์ชันหกจุดศูนย์ นะ ถ้าไม่เห็นเนี่ยต้องทำให้เห็นก่อนนะครับ ก็คือแปลว่าอาจจะมีการติดตั้งที่ไม่สมบูรณ์อะไรก็แล้วแต่ต้องไปเช็คกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเท่าที่ลองดูเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับ ดังนั้นก็ทำการติดตั้ง วี เอส Code นะครับ จริงๆเนี่ยไอ้ตรง วี เอส Code เนี่ยทุกคนน่าจะมีติดตั้งไว้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ผมบอกไว้แล้วกันว่าต้องมี วี เอส Code ด้วย เพราะถ้าเกิดไม่มี วี เอส Code เราก็คงจะเปิดอย่างนี้ไม่ได้หรอก ถูกปะถ้าเกิดไม่มีจริงๆเราก็ต้องเปิดผ่าน Terminal นะครับ ก็จะเป็นคำว่า .net นะครับขีด version แทนนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมซูมให้ดู นะครับ .net ขีด version โอเค ถัดมานะครับ ผมจะให้คุณทำการ turn on เขาเรียกว่า shell command บน วี เอส Code กรณีเครื่อง Mac นะครับ เพราะถ้าเกิดเครื่อง Windows เนี่ย มันจะรู้จักคำสั่งชื่อว่า code อยู่แล้วนะครับ การที่เรา enable ตัวเขาเรียก shell command เนี่ยนะครับ จะทำให้เราสามารถพิมพ์คำสั่ง code จากใน เขาเรียกว่า terminal ได้ ตัวอย่างเช่น ผมพิมพ์ว่า code และ enter นะครับ ก็จะเป็นการเปิด วี เอส Code ขึ้นมานั่นเองนะครับ เอาละประเด็นคือเครื่อง Mac เนี่ยมันจะไม่ทำการเขาเรียกว่า enable หรือสามารถใช้คำสั่งโค้ดได้เลยนะครับคุณจะต้องทำการ enable ก่อน วิธีการ enable นะครับ ก็คือกด Command Shift แล้วก็ P Poland เครื่อง Windows ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็เราพิมพ์ว่า shell เข้าไป แล้วก็ enter นะครับ ตัวนี้เลยครับ enter เลยนะอันนี้ก็จะขึ้นมาว่า shell command code นะครับ successfully install แค่นั้นพอ หลังนั้นนะครับ คุณก็จะเริ่มทำการติดตั้ง extension ที่จำเป็นในการที่จะพัฒนาเจ้าตัว .NET นะครับ ก็ผมก็จะมีตัวพวกไอคอนพ่วงมาด้วย วิธีการก็คือ copy เจ้าตัวคำสั่งเหล่านี้นะครับ ในการลง extension นะครับ ไปไว้ใน terminal อ่าแล้วก็ enter เลยครับ อันนี้ผมก็จะเขาเรียกว่ามีลงไว้แล้วล่ะนะครับ มันก็จะทำการทยอยลงนะครับ เอาละหลังจากลงเสร็จนะครับ แนะนำว่าให้ปิดเจ้าตัว วี เอส Code อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็เปิด วี เอส Code ขึ้นใหม่ คุณจะพิมพ์คำว่า code ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการเปิด วี เอส Code ขึ้นมา ก็เราเสร็จขั้นตอนนี้ไปแล้วนะครับหลังนั้นเราจะทำการเริ่ม new project กันนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ผมจะทำการเปิดอีกหน้าต่างนึงขึ้นมานะครับ หลังนั้นให้กด Command Shift P นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง Windows นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง Windows ก็กด Control Shift P ก็ได้นะครับ ผมจะกด Command Shift P นะครับ ก็คือพูดง่ายๆเปิด Shortcut Command หลังนั้นพิมพ์คำว่า .NET ครับ เนื่องจากเราลง extension ตะกี้นี้ไปเนี่ย มันจะมีบางตัวที่ทำให้เราสามารถพิมพ์คำว่า .NET ได้ Enter ครับ แล้วก็เลือกตัว เอส ดี เค Command Enter ครับ หลังนั้นเราก็ทำการบอกว่าเราจะ new project Enter ครับ มันจะให้เราทำการเลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บโปรเจกต์ของเรานะครับ เอาล่ะ ผมจะง่ายๆก่อนละกัน แต่พวกเราควรระวังเอาไว้นะครับ ว่าชื่อโฟลเดอร์ไม่ควรบรรจุนะครับอักขระพิเศษนะครับ หรือพวกเป็นภาษาไทยนะครับ ควรจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมจะมาทิ้งไว้ที่ desktop แล้วกันง่ายๆ แล้วก็ new folder ขึ้นมาตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า net หกแล้วกัน แล้วก็ demo นะครับอ่ะง่ายๆนี่แหละนะครับ อันนั้นผมเอากด open ครับมันจะถามต่อว่าคุณต้องการจะให้มัน new project template แบบไหน เราจะทำการ new project เป็นแบบ web เอ พี ไอ นะครับปุ๊บนะครับ มันจะให้เราใส่ชื่อโปรเจกต์นะครับ อันนี้จะใส่ชื่อไม่สอดคล้องกับชื่อโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจงใจให้สอดคล้องคือเป็น net หก แล้วก็ demo แล้วกัน enter ครับ ไอ้ตรงนี้มันจะให้เรา enter เกี่ยวกับเรื่องของค่า option บางอย่าง เราไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ enter ไปเลยครับ กระบวนการตรงนี้ถ้าเกิดมันขึ้นมาว่ามันไม่รู้จักคำสั่ง .NET ก็แปลว่าอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ก็เราต้องทำการเช็คก่อนว่ามันมองเห็นผ่านคำสั่ง .NET หรือเปล่า อันนี้พอมัน new เสร็จปุ๊บ มันก็ได้โครงสร้างนี้ คราวนี้เราจะทำการลองรันกันดูนะครับ ในการรัน อันนี้มันอาจจะขอให้เราทำการติดตั้งนะครับ พวกตัว build C sharp นะครับ พวกนี้กด yes ไปเลยครับ ถ้าเกิดมีคำว่า source C sharp extension กด yes เข้าไปนะครับ จากนั้นมาที่เมนูชื่อว่า run ครับ เลือกคำว่า start debugging แล้วกดครั้งแรกนะครับ เพื่อจะมาทำการสร้างค่า config ในการ run แล้วก็การ debug ก่อน นะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ มันก็จะทำการสร้างเจ้าไฟล์มาให้เราสองไฟล์นะครับ แต่กี้เนี่ยผมไปกดเขาเรียกว่า enable เจ้าตัว C sharp เลยนะครับ กดเจ้าตัว enable C sharp เลย มันก็เลยสร้างเราเลย แต่ถ้าเกิดเขาเรียกว่าผมไม่ได้กดอะนะนะครับ มันจะไม่สร้างให้ ผมจะทำการจำลองผมลบมันทิ้งแล้วกัน ดูนะครับ ผมจะลบมันทิ้ง นะถ้าเกิดตอนแรกไม่มีเนี่ย เวลามันกดเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นมาให้เราเหมือนกับเลือกโปรเจกต์ก่อนนะครับ ว่าเราอ่ะจะทำการ debug หรือ run นะครับ ในแบบไหนให้เลือกคำว่า .NET ห้า plus นะครับ จากนั้นจะทำการสร้างไฟล์มาให้สองไฟล์ ประเด็นคือบางครั้งหรือการทำครั้งแรกเนี่ย มันมักจะสร้างเราแค่ไฟล์เดียว รู้สึกว่าจะเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า ตัว launch นะครับ launch เจ เอส ซึ่งมันจะรันไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเกิดเกิดเหตุการณ์ที่มันสร้างมาแค่ไฟล์เดียว ให้ทำการลบเจ้าตัวโฟลเดอร์นี้ทิ้งก่อน นะครับ แล้วกลับมาที่ run debugging แล้วกดเข้าไปนะครับ เพื่อง่ายๆคือทำครั้งที่สองมันจะมันจะได้นะครับ ก็สรุปก็คือว่าในกรณีนี้ให้ทำการเขาเรียกว่าสร้างไฟล์ config ขึ้นมาก่อน แล้วนั้นเราทำการกด run อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ามันก็จะเริ่มทำการ run ได้จริงแล้ว นะครับ ตรงนี้เราสามารถจะ break point นะครับ หรืออะไรก็ได้ พอ run มาเสร็จปุ๊บ มันจะทำการเปิดเบราว์เซอร์มาที่พอร์ตหนึ่งอัตโนมัติ บางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่เห็นมันจะรันได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าในเคสนี้เราทำการระบุเขาเรียกว่าตัว route หรือตัว controller ให้ถูกต้องก่อนนะครับ คราวนี้จะรู้ไงว่าตัว route และตัว controller เราคืออะไรนะครับ ก็ให้มาที่ไฟล์ชื่อ controller คลิกไปที่ตัว weather นะครับ weather forecast controller นะครับ ตรงนี้คุณจะเจอคำว่า controller ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น annotation นะครับ เอาล่ะ การใส่ annotation แบบนี้ใน .NET นะครับ จะเป็นการบ่งบอกว่าให้ตั้งชื่อ route นะครับ เป็นลักษณะชื่อแบบนี้เลยครับ ก็คือพูดง่ายๆอะไรที่อยู่อะไรที่อยู่ข้างหน้าคำว่า controller นะครับ จะถูกใช้เป็นชื่อ route พูดง่ายๆถ้าเกิดคุณจะทำการไปที่ route นี้คุณก็ต้อง copy เจ้าตัวนี้ มาใส่ที่นี่ แล้ว enter ครับอ่าตอนนี้จะเห็นว่าคุณสามารถที่จะดูข้อมูลมันได้ละประเด็นคือบางทีคุณอาจจะไม่สามารถดูข้อมูลมันได้ ถ้าเกิดคุณเขาเรียกว่ายังไม่ได้ทำการ enable เอส เอส แอล นะครับ เป็น self sign เอส เอส แอล นะครับ เบื้องต้นนะครับ เราทำการ stop ก่อนแล้วกัน โดยการกดปุ่ม stop ตรงบริเวณนี้นะครับ หลังนั้นนะครับทำการชำเลืองดูนะครับเนี่ย scroll ดู จะเห็นว่ามันจะมีการบอกว่า now listening นะครับ ก็จะมีพอร์ตที่เป็น เอช ที ที พี เอส นะครับ หรือพูดง่ายๆคือ เอส เอส แอล กับพอร์ตที่ไม่ใช่ เอส เอส แอล ตอนจังหวะที่เรารันเนี่ยนะครับ ครั้งแรกถ้าเกิดเรายังไม่มีการติดตั้งตัว self sign นะครับ เอส เอส แอล เนี่ยนะครับ เราจะต้องใช้วิธีการ test ผ่านตัวนี้ แต่ผมแนะนำว่าติดตั้ง self sign เอส เอส แอล นะครับ เอาล่ะ ผมจะขออนุญาตรันใหม่ทีแล้วกัน คุณสามารถกด เอฟ ห้า ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการรัน ผมจะลองไปที่ลิงก์นะครับ ที่อาจจะไม่ใช่ลิงก์ของเจ้าตัว เอช ที ที พี เอส ดูนะครับ อันนี้คือลิงก์แบบที่ไม่ใช่ เอช ที ที พี เอส นะครับ แล้วก็อาจจะพิมพ์คำว่า weather นะครับ ก็คือชื่อนี้เข้าไป ก็เห็นว่าเรียกได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เท่าทีครับ ต้องแก้เป็นพอร์ตนี้ โอเค ดังนั้นผมจะลบ S ทิ้งนะครับ อันนี้คือทำให้เห็นภาพก่อนว่าถ้าเราไม่ผ่าน แต่รู้สึกว่ามันจะบังคับ redirect เนื่องจากว่าเครื่องผมมีการติดตั้ง self sign ไปเรียบร้อยแล้ว มันก็จะทำการบังคับว่า redirect ไปที่พอร์ตนะครับ ที่เป็น เจ็ดสองศูนย์แปด ซึ่งพอร์ตนี้อาจจะ random แล้วแต่เครื่องก็ได้ จริงๆเราสามารถกำหนดพอร์ตเองได้นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดถึง คราวนี้ถัดมานะครับ เราจะทำการ enable self sign ได้ไง ถ้าเกิดกรณีที่มันเข้ามาหน้านี้แล้วมัน error นะครับ เนื่องจากว่ามันบอกว่ามันมีปัญหาเรื่อง เอช ที ที พี เอส นะครับ ก็ stop ก่อนครับ ในโพยผมนะครับ ก็ไอตรงนี้ผมจะทิ้งไว้ในตัวซอสผมด้วย ผมจะทิ้งให้คุณดูเลย เผื่อว่าคุณอยากจะไปดูทวนนะครับ ผมจะทำเป็นคำว่า readme นะครับ dot txt แล้วก็วางเอาไว้ อันนี้ก็จะเป็นสเต็ปให้เราทวนกันว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ โอเคไหมเอาละเบื้องต้นก่อนอผมจะกระโดดมาที่สเต็ปนี้นะครับ ก็คือสเต็ปในการเขาเรียกว่า enable เจ้าตัว self sign นะครับกรณีเครื่อง Mac นะครับ ต้องพิมพ์คำสั่งนี้ กรณีเครื่อง Windows ก็ใช้คำสั่งนี้นะครับ ก็เครื่อง Mac ก็ก๊อปตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปวางที่ Terminal นะครับ กด stop นี้ก่อนนะครับ new terminal เข้าใหม่ โอเค เอาละก็วางเข้าไป enter มันจะให้เราทำการใส่รหัสเครื่อง เราก็ใส่รหัสเครื่องเข้าไปนะครับ ก็เพื่อง่ายอันนี้เราต้องทำการเขาเรียกว่าเอ่อโทษทีครับ อันนี้ผมขออนุญาตที่จะเจนใหม่อ่ะใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็ทำการเจนเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ยนะครับอ่าก็อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าถ้าเกิดมันขึ้นคำว่า already present นะครับ ก็จะเป็นการบอกบอกว่าอ่า self sign ติดตั้งแล้วนะครับ ก็เราก็สามารถที่จะลองมาดูว่าเวลาเรา enter เข้าไปผ่านเขาเรียกว่า เอช ที ที พี เอส เนี่ยมันจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ มันก็ควรจะเข้าได้ นี่คือวิธีการติดตั้งเจ้าตัว self sign นะครับ เอาล่ะผมก็จะรันใหม่ในการกด เอฟ ห้า นะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ มันจะไม่ขึ้นนะครับ เราก็จะต้องทำการเขาเรียกว่ามาที่ เจ้าตัว controller นะครับ แล้วก็ใส่แบบนี้เข้าไป อันนี้ผมจะพูดเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่า step ก็เยอะนะครับ จะได้ไม่ง่วงนอนกัน ถ้าไม่ทันก็เรียกว่ากอกอย้อนกลับนะครับ ก็อันนี้ก็จะเห็นว่ามันสามารถ run ได้ละ ในคลิปนี้คงจะง่ายๆแค่นี้ก่อนนะครับ ก็คือเอาเป็นแค่เรา new project เป็นเรา run เป็นนะครับ แล้วก็รู้ว่าเดี๋ยวมันจะต้องเจออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเขาเรียกว่าสาธิตแก้ไขเจ้าตัว controller นะครับ แก้ไข route ดูว่า เอ๊ะ เราจะแก้ไขแล้วก็นิยาม route ของเราขึ้นมาได้ไง หรือ controller ของเราขึ้นมาได้ไงนะครับ เอาละในคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยละกันนะครับ หรือสนใจหลักสูตรนะครับ .NET Core นะครับ ก็หรือหลักสูตรพวก Node.js ต่างๆ ที่เป็นลักษณะเนื้อหาระดับองค์กรนะครับ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่เว็บไซต์นะครับ codemobiles dot com หรือลิงก์ใต้ description นี้นะครับ codemobiles dot com ขอบคุณครับ สวัสดีครับ